ต้องไปถามเลย
สักพักก็พอครูพยักหน้าก็รู้อยู่ ไม่ห่วงนะคะหรือเปล่านะ ไม่ห่วงเต็มอ่ะคราวนี้ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับละคร นักเรียนรู้รู้จักละครอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าละครก็คือเรื่องราวใช่ไหมเรื่องราวต่างๆแต่คราวนี้นักเรียนรู้ไหมว่าความสัมพันธ์ระหว่างละครกับชีวิตชีวิตประจำวันหรือ ทุกอย่างเกี่ยวกับละครอ่ะมันมีความสัมพันธ์มันมีความเชื่อมเชื่อมโยง คือมันมีการบูรณาการเข้ากันได้รู้ไหมว่ามันว่ามันบูรณาบูรณาการกันยังไง
อืม
อ่าอย่างยกตัวอย่างเช่น อ่าวิชากลุ่มสาระต่างๆปกติเราก็จะเรียนวิชาอะไรบ้าง อ่าอ่าวิชาหลักห้าวิชาหลักมีวิชาอะไรคะ
ไทย
ไทย
วิท
วิทย์คณิต
อังกฤษ
อังกฤษอ่าประมาณนี้ห้าวิชาหลักแล้วก็อีกสามวิชาอ่าอีกสามกลุ่มสาระก็จะมีสังคม อ่ากลุ่มสาระศิลปะก็คือกลุ่มสาระของวิชาครูแล้วก็อะไรพละศึกษา อ่าอ่าการงานอาชีพแบบนี้นะคราวนี้ตัววิชาพวกนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ พอดีสอนอยู่นะคะไม่สะดวกค่ะ ค่ะเลิกเรียนค่ะตอนนี้สอนหนังสืออยู่ค่ะ อันนี้วิชาอย่างวิชาพวกนี้มันก็มีส่วนเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องบูรณาการเข้ากับเราเอาความรู้ของวิชาที่เราได้เรียนในชีวิตประจำวันของวิชาเนี่ยของเรามา สร้างเป็นละครได้ นั่นเองอันนี้สร้างเอาใช้อะไรล่ะปกติโดยคณิตศาสตร์ เราเรียนเรื่องอะไรคณิตศาสตร์เรียนเรื่องอะไร ตัวเลขใช่ไหมเห็นชัดๆเลยคือเรื่องของตัวเลขการนับใช่ไหมคะมีอะไรอีกอะเลขาคณิตวงกลมรัศมีใช่ไหมสี่เหลี่ยมอ่ะ
บวกลบคูณหาร
อันนั้นก็ใช่ใช้ได้ สมมติว่าให้แบ่งแยกตัวละครอ่ะคราวนี้เนี่ยแหละพวกนี้คือส่วนเกี่ยวข้องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวิชาเรื่องนี้นะคะความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับละครนั่นเอง ก็นี้เรามาพูดเรื่องความสัมพันธ์ของละครกับสาระการเรียนรู้อื่นก็คือละคร ละครไทยนี่แหละที่มันสามารถบูรณาการเข้ากับวิชาอื่นได้มันมีอะไรอันแรกเลยเรามาดูกลุ่มสาระแรกคือกลุ่มสาระ ภาษา ไทย ละครกับภาษาไทยนักเรียนว่าอะไรที่ มันเชื่อมโยงกันได้ มันสามารถบูรณาการวิชาภาษาไทยกับละครเข้าหากันได้ อะไร เราใช้ภาษาไทยอะไรมาในการสร้างละครได้บ้าง อะไรคะ ภาษาไทยก็เรียนภาษาไทยใช่ไหม เราเรียนอะไรอีกอะกลอนเราเรียนไหม คำประพันธ์กลบทกลร้อยแก้วร้อยกองใช่ไหมคะ นั่นแหละเราเอาพวกนั้นมาสร้างเป็นอาจจะเอามาทำเป็นเนื้อเพลงใช่ไหมแต่งกลออกมาเป็นกล หรือแม้กระทั่งเรื่องของเคล้าโครงวรรณคดีวรรณกรรม เราเรียนไหมขุนช้างขุนแผนรามเกียรติ์มีมีเรียนอยู่แล้วใช่ไหมวรรณกรรมละครไทยต่างๆในภาษาไทย เราก็เอาความรู้พวกนั้นอะมาเชื่อมโยงบูรณาการกับละครได้อ่ะอย่างเช่นละครอ่าละครรำจะได้แก่อะไรบ้างนี่ละครรำดูซิละครรำมีอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้างคะ
เหงา
อีเหนา รามเกียรติ์สังทองขุนช้างขุนแผนละครรำคืออะไรละครรำเป็นละครที่มีการแสดงโดยใช้การรำดำเนินการเรื่องด้วยพร้อมกับการพูดการเจรจาทีนี้ละครพูดมันก็ตรงตัวเลยละครพูดแสดงว่าละครเรื่องนี้ก็ใช้บทพูดบทเจรจาเป็นละครปกตินั่นแหละเรียกว่าละครพูดคือมีบทพากย์บทพูดตัวละครพูดเองอ่าต่อมาละครร้องละครร้องก็คือละครที่ใช้การร้องเพลงควบคู่ไปกับการแสดงละครนั่นเองละครหลวงวิจิตรวรรณการหลวงวิจิตรวรรณการเนี่ยเป็นชื่อของโรงละครเขาเอานำ เขานำมาสร้างเป็นโรงละครเล่นเรื่องแรกในโรงละครนี้คือเรื่องเลือดสุพรรณอ่ะคราวนี้ในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยเนี่ยคราวนี้เราก็นำบทเรียนบทละครนะคะโดยการใช้วิธีการอ่านที่ถูกต้องถูกอักขระถูกตัวอักษรแม้แต่ตัวสะกดคำควบกล้ำต่างๆแม้กระทั่งวิธีการฝึกพูดสนทนาฝึกการเป็นพิธีกรฝึกการเป็นการพูดให้ฉะฉานนะคะแม้กระทั่งการเว้นวรรคการใส่อารมณ์หรือการแบ่งวรรคแบ่งตอนของการพูดเราใช้หลักการทุกอย่างในวิชาภาษาไทยมาใช้กับละครได้นะคะอย่างเงี้ยเข้าใจไหมว่าเราบูรณาการยังไงคราวนี้เรามาดูแล้วเราเข้าใจแล้วรวมแม้กระทั่งการวิเคราะห์วิจารณ์บทละครด้วยนะคะต่อมาอันนี้เรื่องโขนรามเกียรติ์อ่าต่อมามาดูวิชาสังคมศาสนาและวัฒนธรรมมองเผินๆแทบจะไม่รู้สึกเลยนะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงใช่ไหมคะอ่ะไหนลองลองลองช่วยกันคิดดีว่าวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสามารถบูรณาการในส่วนของละครหรือการแสดงนาฏศิลป์ได้อย่างไร อ่ะเราต้องนึกก่อนว่า อ่า วิชาพวกนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไร อ่า อะไรคะ ดังๆ อ่า ประวัติ ความสำคัญของวีรชน บรรพบุรุษ อ่า ประวัติศาสตร์ต่างๆ ใช่ไหมคะ รวมแม้รวมถึงแม้กระทั่งความเชื่อสิ่งต่างๆ ได้หมด เพราะฉะนั้นรูปแบบของการแสดงหรือละครเนี่ย เขาก็เอานำเรื่องราวพวกนี้แหละ สมมติว่าเราจะสร้างละครเรื่องพระนเรศวรน่ะ เราก็ต้องไปศึกษาอะไรคะ ประวัติของใคร เออ นั่นแหละ เราก็เลยมาศึกษาจากวิชาเนี้ยได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาวิชาศิลปะ สาระการเรียนรู้ศิลปะ แน่นอนเลย ละคร โรงละคร ฉาก หรือแม้กระทั่งเวที มันจะต้องมีอะไรประกอบ มีอะไรคะ แสง สี เสียง มีอะไรอีกง่ายๆเลย เบื้องต้นเลยมีฉากนั่นเอง ใช้ความรู้ของวิชาศิลปะมาการสร้างฉากมาระบายสีแม้กระทั่งการเลือกโทนสีใช่ไหม เลือกโทนสีของฉาก เลือกอารมณ์ของแสงต่างๆนะคะ ให้เข้า เราก็ใช้ความรู้ด้านวิชาศิลปะเนี่ยเข้ามาสร้างละคร นำมาประยุกต์ใช้แม้กระทั่งการเลือกเครื่องแต่งกายของตัวละคร เราสามารถสมมติถ้าเรามีทักษะในการเลือกสีจากคู่สี เราเรียนไหมคะ คู่สีคู่ตรงข้าม คู่สีเดียวกัน โทนอุ่นโทนร้อน เราก็สามารถเลือกเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับตัวละครได้ อ่า อย่างเงี้ย อ่า การแต่งหน้านะคะ การแต่งหน้าทั้งหมดให้มันสมบทบาท ต่อมาวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ถ้าพูดถึงการงานอาชีพ นึกถึงอะไร งานอะไร เย็บ อ่า งานเย็บปักถักร้อยใช่ไหมคะ งานเย็บผ้า เราก็สามารถ <coughs> รวม <coughs> รวมไปถึงเรื่องการประดิษฐ์ เครื่องประดับ ประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ ประดิษฐ์ฉาก ประดิษฐ์ prop ที่จะใช้ในเวที หรือแม้กระทั่งการเย็บเสื้อผ้า การออกแบบเสื้อผ้า เราสามารถนำความรู้ในวิชานี้มาได้นั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้วัสดุ วัสดุเหลือใช้ วัสดุ จากธรรมชาติ วัสดุที่ รีไซเคิลได้อะไรอย่างนี้นำมาใช้ รวมถึงแม้กระทั่งเกี่ยวกับกลไกไฟฟ้า การใช้เครื่องมือ เพราะว่าวิชานี้เรียนเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยใช่ไหม เครื่องมือช่าง เรียนไฟฟ้า เรียนไปพวกนี้เราก็สามารถนำพวกนี้มาประยุกต์ใช้ สมมติว่าเขาบอกว่าให้เราต้องต่อแสงไฟ เสียบปลั๊ก ต่อพ่วงปลั๊กเนี่ย เราก็เรียนเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงได้ อ่ะคราวนี้อ้าวแล้วสุขศึกษาพละล่ะมันจะเกี่ยวยังไงได้ไหนลองคิดสิ พละอยู่เป็นวิชาที่ใช้ร่างกายทำไมคะ
เคลื่อนไหว
อ่าเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาวิชาการเอ่อการแสดงละครก็เหมือนกันร่างกายเคลื่อนไหวตลอดเวลาอาจจะมีการกระโดดการนู่นการนี่หรือแม้กระทั่ง อ่า การกิจกรรมนันทนาการเข้าจังหวะประกอบเพลงก็ใช้ได้หมดนะคะการเคลื่อนไหวร่างกายนี่ ต่อมาวิชาวิทยาศาสตร์วิทยวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นเรื่องของการคิดทดลองหรือการสร้างเอฟเฟกต์หรือการประดิษฐ์แสงต่างๆนะคะเพื่อให้ช่วยสนับสนุนให้การแสดงเนี่ยมันดูน่าสนใจขึ้นนะคะสมจริงขึ้นนะคะอะไรนี้เห็นไหมอันนี้เขาใช้อะไรเนี่ยพลุใช่ไหมคะ ต่อมาวิชาคณิตศาสตร์วิชาคณิตศาสตร์ก็ค่อนข้างที่จะมีส่วนเยอะแล้วก็สำคัญเช่นเรื่องของการเลือกจำนวนนักแสดงเรื่องของการแปรแถวเพราะเราจะใช้หลักการแปรแถวอย่างสมมติว่า เราสมมติเราซ้อมละครเงี้ยอ่ะแปรแถวเป็นรูปสามเหลี่ยมสิถ้าเราไม่รู้ว่าสามเหลี่ยมคืออะไรเราแปลถูกไหมคะอ่าเราก็เคลื่อนที่เคลื่อนที่ร่างกายเราให้กลายเป็นสามเหลี่ยมไม่ถูก การเคลื่อนที่ร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายก็ใช้หลักของวิชาสุขศึกษาพละแล้วก็มาใช้คณิตศาสตร์อ่ะถ้าบอกว่าให้เคลื่อนแถวเปลี่ยนจากตัว V เป็นแถวตอนลึกอย่างเงี้ยอ่ะแถวตอนลึกฝั่งละ อ่ามีแปดคนอ่ะเราจะแบ่งให้มันเท่าๆกันหลักการคณิตศาสตร์มีอยู่ผู้แสดงมีแปดคนจะแบ่งให้เท่าๆกันจะต้องแบ่งได้แถวละเท่าไหร่ อ่าสี่ก็ได้สองแถวอ่าสมมุติให้ได้สี่แถวได้กี่คน อ่าอะไรแบบเนี้ยคือใช้หลักการนี้ได้หมดเลยนะคะ รวมถึงแม้กระทั่ง ฝ่ายผลิตฝ่ายดูแลควบคุมการเงินอ่าอย่างเช่นจะออกแบบเสื้อผ้ามีงบประมาณเท่านี้อ่าต้องใช้เท่าไหนแล้วก็สามารถมีการทำบัญชีลงบัญชีหรือควบคุมการคิดเลขได้นั่นเอง อ่ะคราวนี้นักเรียนเข้าใจหมดแล้วอ่ะ คร่าวๆจากนี้จะให้นักเรียน อ่ะ จะให้นักเรียนบอกประโยชน์นะคะประโยชน์ของ การนำวิชาสาระต่างๆพวกนี้ที่มาบูรณาการกับการแสดงให้บอกประโยชน์ให้ครบทุกสาระวิชา สาระวิชาแรก อ่ะให้ครบอันแรกมีอะไรวิชาหนึ่งวิชาภาษา อ่าแล้วมีอะไรอีก คณิตอะไรอีกวิทย์ สังคม การงาน พละ ศิลศิลปะ ครบยังเจ็ด เฮ้ยมันต้อง อ๋อภาษาอังกฤษลืมเมื่อกี้ไม่ได้พูดใช่ไหม อ่ะภาษาอังกฤษถามว่ามันเกี่ยวข้องไงบางบางสมมติว่าถ้าเราแสดงละครอ่ะบางทีมันก็จะมีตอนมีบทพูดหรือพิธีกรสามารถพูดเป็นภาษามีพิธีกรพูดภาษาไทยแล้วก็พิธีกรพูดภาษาอังกฤษหรือแม้กระทั่งการเลือก sound เพลงถ้าเราต้องการเพลง sound เพลงที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเราใช้ทักษะพื้นฐานด้านนี้ได้อะไรประมาณนี้ได้หมดใช้จินตนาการนักเรียนระดมความคิดแล้วก็ทำออกมา เดี๋ยวห้องนี้เคยทำแผ่นอันนี้ยัง ใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ทำเป็นในกระดาษ เอ สี่ แล้วกันนะคนละใบให้ทำแยกกันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ไปค้นคว้าเอาโทรศัพท์ไปค้นคว้าข้อมูลได้แต่ถ้าใครเล่นเกมครูเห็นครูจะยึดเลยแล้วไม่ให้ใช้อีกต่อไปในคาบต่อไปก็ไม่ให้ใช้ให้นั่งคิดใช้หัวสมองให้แตกเลยเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็หยิบกระดาษ เอ สี่ มา
เราโทรศัพท์มากิน